ครับผมก็สวัสดียามเย็นนะครับต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับ กับหนูปี้นะครับ หนูปี้สวัสดีค่ะก่อนเร็ว ไปเล่นอยู่นี่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกคนมาอัปเดตไข่ห่านนะครับ ตอนนี้ไข่ เริ่มเยอะแล้วนะครับ เริ่มประมาณหลายๆฟองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ แต่ฟองเก่านะมันมี5ฟองนะครับ เนี่ยมันร้องแล้วมันเห็นคนไม่ได้นะครับ นะครับ อันเก่ามี5ฟองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูฟองใหม่มันจะขาวกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับ อยู่ในเนี่ยครับ นี่ครับ ในคอกห่านนะครับ อยู่ในนี้ครับ อยู่ในกรงอยู่นี่ครับโอ้ยจ้ะ ไหนขอดูหน่อย โอ้ฟองใหม่มี3ฟองนะครับ ไอ้ นี่ครับสำหรับอาหารห่านนะครับ ผมก็ให้เป็น อาหารไก่ไข่นะครับ ผสมกับลำนะครับ แล้วก็ต้นกล้วยสับแล้วก็ข้าวโพดนะครับข้าวโพดบดนะครับ นี่ครับสำหรับเด็กๆก็อยู่บริเวณนี้ครับ อาหารได้กินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ ช่วงนี้รถขนไก่นะครับรถส่งไก่นะครับ หยุดนะครับ ก็มีออเดอร์หลายกล่องนะครับ แต่ตอนนี้ยังขายไม่ได้นะครับ เพราะว่ารถขนไก่เขาไม่วิ่งนะครับ เนื่องจากสถานการณ์ ไข้หวัดโควิด -19 นะครับ ก็เลยเขาก็เลยหยุดนะครับ แถวนี้นะครับ ก็บางที่นะครับ บางที่บางจังหวัดเขาก็ยังไม่หยุดนะครับ ก็ยังส่งอยู่แต่ว่าที่ผมอยู่เนี่ยเขาหยุดนะครับ นี่ครับ ไก่ก็ร้อนนะครับ ตอนวันนี้ร้อนมากนะครับ ไปแอบอยู่ข้างใน ผมก็พยายามฉีดน้ำนะครับ ฉีดน้ำให้พวกไก่เนี่ยมันคลุกฝุ่นนะครับ ข้างนอกนี่จะหลากหลายสายพันธุ์มากนะครับ เดี๋ยวคอกนกยุงนะครับ จะมีการเปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะครับ ผมจะทำไว้ในเนี่ยครับ ทำไว้ในเนี่ยครับเดี๋ยวทำใหม่นะครับ ทำใหม่ตรงนั้นเดี๋ยวเป็นคอกเต่ากับกระต่ายนะครับ มันก็ยังไม่มีเวลาทำเลยนะครับ วันนี้ก็มีงานอีกแล้วนะครับ เนี่ยครับ ผมจะเทพื้นนะครับ ตีอันนี้ไว้แล้วนะครับ ตีแบบไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเอา ซีแพคมาใส่นะครับ เราวางไวเมดอะไรเรียบร้อยครับ ไวเมดก็คือเหล็กนั่นเองนะครับ เหล็กที่รองนะครับ ก็มีงานใหม่มาเรื่อยๆครับ ตรงนั้นก็ยังไม่ได้มุงสักทีนะครับ นี่ครับ งานเยอะครับ แต่บุคลากรของผมไม่พอนะครับ ผมก็ต้องค่อยๆทำไปทีละหน่อยนะครับ นี่ครับสำหรับเด็กๆคอกนี้ครับ เดี๋ยวผมก็จะปล่อยออกมาข้างนอกแล้วนะครับ นี่ครับ เริ่มโตแล้วครับ คงจะวุ่นวายน่าดูนะครับ <laughs> มันเริ่มจะ4 เดือนแล้วนะครับ นี่ครับ พวกนี้ก็ ประมาณ2 เดือนนะครับ2 เดือนกว่าๆนะครับ มาดูแมสซี่กับจิวริวกันบ้างนะครับ โอ้โหอยู่นี่นะครับ จิวริวกินอาหารเสร็จแล้วนะครับ จิวริว ลุกขึ้นมาเร็ว <laughs> จะลุกไม่ไหวนะครับจิวริวเว้ย จิวริวลุก ลุกมาเร็ว โอ้โหไม่ลุกนะครับเดี๋ยวแมสซี่กับลูกมันนี้ครับ นี่ครับแหนที่ผมเพาะไว้นะครับเต็มแล้วนะครับโอ้โหเดี๋ยวต้องช้อนขึ้นมานะครับช้อนขึ้นมาให้กับพวกเด็กๆนะครับ พวกนี้ก็รออยู่นอกนะครับ เนี่ย <laughs> รอไก่ออกนะครับครับเดี๋ยวเราก็จะพาไปอัปเดตน้องควายนะครับสำหรับชื่อที่ FC นะครับช่วยกันตั้งนะครับผมก็ได้จดไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเลือกกันอีกทีนึงนะครับ นี่ครับก็ขอบพระคุณนะครับเยอะแยะมากมายหลายชื่อเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับเดี๋ยวอีกสักพักผมจะเอาฟางก้อนมาให้อีกนะครับตอนนี้เขาอยู่ด้วยกันได้แล้วนะครับอยู่ด้วยกันดีแล้วครับพวกนี้ ไม่ทะเลาะกันแล้วนะครับ เราแวะมาดูเป็ดกันสักหน่อยนะครับ สำหรับเป็ดไข่นะครับมี FC ถามมานะครับพวกเป็ดไข่น้อยนะครับกากีแคมเบลผมไม่ได้เพาะแล้วนะครับก็คือว่าผมเพาะมาแล้วมันได้ตัวผู้เยอะนะครับแล้วตัวผู้มันขายไม่ได้นะครับเราต้องเลี้ยงไว้มันเปลืองอาหารนะครับ ก็ จะเพาะและขยายพันธุ์ต่อนี่มันค่อนข้างมีความเสี่ยงสูงนะครับในการได้ตัวผู้นะครับผมก็เลยคิดว่า เราจะซื้อเป็นลูกเป็ดตัวน้อยมาดีกว่านะครับลูกเป็ดตัวน้อยก็ไม่กี่ตังค์นะครับประมาณ25 บาท30 บาทเนี่ยครับ ก็เพาะแต่เป็ดบาบารี่นะครับช่วงนี้นะครับช่วงนี้ก็ไม่ได้เอาเข้าตู้นะครับ ก็คือปล่อยให้แม่เขาฟักเลยนะครับสำหรับเป็ดบาบารี่นะครับมีหลากหลายอายุนะครับ มาแล้วครับห่านนะครับมาแล้วครับ โอ้โหโหดร้ายนะครับ หายไปไหนตัวหนึ่งอ๋ออยู่นี่3 ตัว 4 ตัวนะครับ นี่ครับเราก็จะพามาชมเด็กๆนะครับวันนี้ก็วิทน้ำใส่ให้ คลุกน้ำนะครับเนี่ยครับน้ำเราก็มีน้อยแล้วนะครับเนี่ยครับวิทใส่ตรงนี้ครับ ให้เขาคลุกขี้โคลนเล่นบ้างนะครับมันร้อนนะครับร้อนมากตอนกลางวันนะครับ เกือบ40 องศาครับ นี่ครับเดี๋ยวอีกสักพักนะครับคลิปเย็นๆก็จะมีคลิปหนึ่งครับเป็นการรีวิวตู้ฟักนะครับตู้ฟักไข่ที่ผมทำขึ้นนะครับ ก็จะมีหลายรุ่นนะครับหลายรุ่นหลายขนาดนะครับก็จะมาอัปเดตให้ชมเดี๋ยวน่าจะเย็นๆนี้นะครับ นี่ครับแม่ควายตัวนี้นะผมคิดว่าเร็วๆนี้น่าจะออกนะครับดูท้องมันใหญ่แล้วนะครับ เนี่ยครับ เฮ้ยอันนี้มันโดนอะไรเนี่ย มันน่าจะโดนขวิดนะครับ เนี่ย เป็นแผลนะครับเป็นแผลนะครับมีเลือดออกนิดหน่อยนะครับ เนี่ยครับก็มีน้องลูแปงของเรานะครับมันตามันแดงๆนะครับไม่รู้เป็นอะไรนะครับแล้วก็ไอ้บัวลอยอีกตัวครับลูแปงมาหาพี่เร็วโอ้โหเนี่ยครับตามันแดงๆเนี่ยครับ ผู้รู้ก็ช่วยบอกผมด้วยนะครับควรทำไงดีนะครับก็ตอนนี้ก็มียาออกซี่นะครับออกซี่ก็ไม่รู้ว่าจะฉีดยังไงเดี๋ยวผมจะโทรไปถามปศุสัตว์อีกทีนะครับ นี่โอ้โหมาหาเลยนะครับ โอ้โห น้องลูแปงของเรานะคุ้นนะครับคุ้นตอนน้อยๆเนี่ยคุ้น และไอ้บัวลอยอีกตัวนะครับไอ้บัวลอยก็ตาแดงนะครับมีขี้ตานะครับ นี่มันห่วงลูกมันครับดูแม่เขา ตัวแก่นะครับตัวนี้เริ่มแก่ขนยาวแล้ว นี่ ดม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  นั่นเดี๋ยว นี่ครับเนี่ยครับไอ้บัวลอยมันเป็นไงครับ ตามันแดงๆนะครับ เนี่ยครับ แต่ผมมียาอยู่นะครับไม่รู้ว่าจะทำไงนะครับ มันน่าจะติดกันหรือเปล่านะครับนี่ครับไม่รู้เป็นโรคหรือเปล่านะแต่มันก็กินดีวิ่งได้นะครับ เนี่ยมัน อันนี้ครับตาแดงนะครับแต่แม่ชบากับน้องกำไลทองนี่ไม่มีปัญหานะครับยังดีอยู่ เดี๋ยวผมจะเอาฟางมาให้นะครับวันนี้เอาหญ้าเนเปียมาให้นะครับ ตัดไปตัดบ้านพี่นะครับเขาจะเอาออกนะครับเนเปียนะครับผมก็เก็บท่อนพันธุ์ไว้ขยายพันธุ์ต่อด้วยนะครับ โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เลียเลีย ไหนชบาดูสิอ๋อเดี๋ยวผมก็จะคัดชื่อนะครับผมจดไว้นะครับเดี๋ยวเราจะมา คัดว่าจะเอาชื่ออะไรดีนะครับที่ตั้งมา3ตัวนะครับ มันเริ่มมันน่าจะหิวแล้วครับมันน่าจะหิวแล้ว เดี๋ยวผมไปเอาฟางให้นะครับเดี๋ยวอัดคลิปให้เสร็จก่อนนะครับ นี่ครับไอ้มึนครับไอ้มึน <laughs> มันจะรุ่นตัวจะเท่าๆกำไรครับไอ้มึนเนี่ยครับ ตอนแรกตามันแดงนะมันเริ่มดีขึ้นแล้วไอ้ตัวเนี้ย นี่ครับตัวนี้ครับที่ผมบอกว่ามันจะ ลูกมันจะออกนะครับดูมันกระวนกระวายมากเลยนะครับ วิ่งไปวิ่งมาแล้วก็หายใจแรงนะครับ เนี่ยครับมันเป็นขี้ตานะครับเป็นหลายตัวนะครับ ถ้าใครเคยเลี้ยงควายก็บอกผมได้นะครับให้คำแนะนำได้นะครับผมก็มือใหม่นะครับ เนี่ยครับเป็นอย่างเงี้ยครับ ชมเป็ดน้อยบาบารี่กันสักหน่อยนะครับเดินผ่านมานะครับเริ่มโตแล้วครับแล้วมันก็จะมีแก๊งหนึ่งนะครับที่อยู่ในวงบ่อนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาออกมาปล่อยนี่แหละครับ อยู่เนี่ยครับอยู่เนี่ย ในวงนะครับ ประมาณนั้น10 กว่าตัวได้นะครับเนี่ยเห็น เนี่ยครับอยู่ในเนี่ยครับ แล้วก็มีเด็กๆอยู่ข้างในนะครับเป็นเด็กอนุบาลนะครับ บริเวณนี้ก็เริ่มเขียวแล้วครับตรงนี้เริ่มชุ่มชื้นแล้วครับเดี๋ยวจะเริ่มปลูกแล้วครับ เริ่มปลูกหน้าแล้งนี่แหละครับ ถ้ามันรอดก็คือว่ามันแข็งแรงนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูสระนะครับสระ บ้านข้างบ้านริมน้ำนะครับ ผมวิทน้ำจนหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะจับปลากันนะครับ <laughs> มีปลานะครับเดี๋ยวเราไปดูครับ สระข้างบ้านริมน้ำนะครับ วิทน้ำออกจนเห็นอันนี้แล้วนะครับ เห็นขี้ดินแล้วครับเนี่ยครับขี้เลนนะครับ เดี๋ยวจะเอาแหมาทอดนะครับมีปลานะครับมีเยอะนะครับเกิน 20-30 ตัวแน่นอนนะครับ ตอนผมวิทน้ำนะครับปลามันอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย มันอยู่หน้าท่อเนี่ยหน้าหัวกะโหลกเนี่ยเต็มเลยครับ เนี่ยครับทั้งตัวใหญ่ตัวเท่าแขนก็มีนะครับแล้วก็มีกบนะครับกบก็มีนะครับ กบเดี๋ยวหาให้ดูนะครับ มันอยู่บริเวณเนี่ยครับอยู่ใกล้เนี่ย ทั้งกบทั้งปลานะครับ ปลากบเนี่ย ปลากับกบนะครับไม่ใช่ปลากบนะครับก็คือ มันเข้ามาจากตรงนู้นนะครับแล้วก็ผมจับมาปล่อยบ้างนะครับปล่อยในเนี่ยครับ มันก็อยู่ในเนี่ยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับจะเอาแหมาดึงนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดูด้วยนะครับ ถ้ามีเวลานะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวจับปลากันครับจับปลาในเนี่ยครับมีแน่นอนนะครับเพราะว่าผมเห็นแล้วนะครับ นี่ครับเรามาดูไก่งวงนะครับมันแอบไข่อยู่ครับเดี๋ยว มันมาไข่อยู่เนี่ยครับ ไก่งวงตอนนี้ก็ได้ประมาณ7ฟองนะครับ8ฟองครับ8ฟองถ้ารวมวันนี้ก็9ฟองนะครับเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยครับ ไก่งวงนะครับแล้วก็เด็กๆเดี๋ยวผมจะเปิดไฟให้นะครับแล้วก็เติมอาหารให้เขานะครับอยู่ในนี้ครับ เริ่มโตแล้วครับมาอัปเดตให้ชมทุกๆวันนะครับ ว่า มันโตไปถึงขนาดไหนแล้วนะครับเนี่ยเป็นบาร์บารี่นะครับ อยู่ในนี้ประมาณ10กว่าตัวนะครับ สนใจก็เอาไปได้นะครับเนี่ยครับแบ่งไปเลี้ยงดูได้นะครับก็ไม่แพงครับ ประมาณตัวละ50-60 บาทนะครับ ตามอายุครับตามอายุเยอะก็แพงหน่อยนะครับ นี่ครับเด็กๆเดี๋ยวผมก็จะเก็บมูลนะครับพรุ่งนี้จะได้เก็บมูลนะครับแล้วก็ ทำการคัดแยกตัวที่ใหญ่ๆออกไปนะครับตัวที่เล็กก็เอาไว้ก่อนนะครับใหญ่ก็ออกไปคอกนึงนะครับแล้วก็ทำเครื่องหมายนะครับเดี๋ยวใส่ข้อเท้านะครับ ไอ้พวกหัวแดงๆหัวอันนี้นะครับ มันคนละสายพันธุ์นะครับเราต้องแยกนะครับ นี่ครับผู้ป่วยเป็นบาร์เบอรี่ที่เราแยกมานะครับก็ดีขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวปล่อยเข้าฝูงนะครับกลับเข้าฝูงนะครับ พวกนี้ก็เริ่มขึ้นมานอนข้างบนคอนะครับเริ่มนอนเป็นแล้วนะครับเริ่มรู้ที่นอนแล้วครับ สำหรับไก่งวงนะครับ ผมเริ่มดูออกแล้วนะครับตัวผู้ครับ2ตัวนะครับ ตัวนี้ตัวผู้นะครับ แล้วก็ที่เหลือน่าจะเป็นตัวเมียนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆครับนี่ครับ ไก่งวง2ตัวนี้ตัวผู้แน่นอนนะครับ เนี่ยตัวผู้มันจะย้อยๆนะครับ อันนี้ตัวเมียนะครับ นี่ก็น่าจะตัวเมียนะครับ แล้วก็มี หายไปไหนอีกวะนู่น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 อีก2ตัว นู่นครับ เนี่ยครับเดี๋ยว ถ้าใครสนใจผมก็แบ่งนะครับแบ่งไก่งวงนะครับชุดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เลยนะครับ นี่ครับ ครับวันนี้ก็พามาอัปเดตไข่ห่านนะครับแล้วก็พามาเยี่ยมชมเด็กๆยามเย็นๆนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ ก็คืออะไรอะไรมันก็ คือแบบการขนส่งก็ยากนะครับสำหรับไก่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไข่ไก่นะครับแพงนะครับช่วงนี้นะครับพ่อค้าแม่ขายบางคนนะครับถือโอกาสนะครับฉวยโอกาสขึ้นราคาไข่นะครับ นี่ครับขึ้นราคาไข่ไก่ก็แพงนะครับไข่ไก่ไข่เป็ดขึ้นนะครับเนี่ยครับผมก็เลี้ยงไว้แค่พอได้กินไข่นะครับ บางทีนะครับ ส <coughs> ถานการณ์ที่มันเกิดแบบนี้นะครับ เราก็ พยายาม คือพึ่งพาตนเองให้ได้นั่นเองนะครับมีอะไรก็ปลูกไว้นะครับปลูกไว้ในบ้านนะครับไว้กินนะครับแล้วก็ไก่ก็เลี้ยงบ้างนะครับเลี้ยงบ้างก็คือไม่ต้องเลี้ยงเยอะนะครับเลี้ยงไว้พอกินไข่ก็พอนะครับเลี้ยงเยอะมันเหนื่อยนะครับเมื่อก่อนผมเคยเลี้ยงนะครับถ้าเลี้ยงเป็นในเชิงพาณิชย์เราต้องมีเวลานะครับเลี้ยง200-300ตัวอย่างเงี้ยครับ ต้องมีเวลาดูแลนะครับ นี่ครับ ผมก็เลี้ยงไว้ประมาณนี้ครับก็พอได้กินไข่นะครับเลี้ยงไว้10ตัวนะครับติดบ้านไว้นะครับ5ตัว10ตัวก็ได้นะครับ อาหารนะไม่จำเป็นต้องซื้ออาหารกระสอบก็ได้นะครับถ้าเลี้ยงไว้น้อยๆนะครับพวกเศษอาหารนะครับข้าวสุกเนี่ยครับ เขาก็ไข่นะครับ นี่ครับ นี่ครับก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับผม